ท่าทุ่มสุดฮิตของยูโดที่ใช้ใน MMA ครับหรือในโนกิก็ตามก็คือท่าทุ่มประเภทท่ากึ่งสะโพกกึ่งขาซึ่งมันจะมีอยู่3ท่าสมัยตอนเด็กๆมีอาจารย์มีรุ่นพี่สอนให้จำว่าเป็น3พี่น้องก็คือมันจะมีท่าอุจิมาตะก็คือ เป็นน้องเล็กอุจิมาตะต่อมาคือฮาเนโงชิแล้วก็ท่าที่ฮิตที่สุดแล้วก็เป็นพี่ใหญ่ก็คือฮาไรโงชิปั้งหลายคนก็เข้าใจผิดจนมันมีมีมของต่างชาติที่บอกว่าทุกคนเรียกว่าอุจิมาตะหมดเลย <laughs> ถ้าอะไรก็ตามไม่คืออุจิมาตะหมดการทุ่มด้วยสะโพกแบบครึ่งสะโพกแบบเมื่อกี้ มีแค่2ท่าครับคือไอพี่ใหญ่ ฮาไรโกชิกับฮาเนโงชิไออุจิมาตะจริงๆเป็นอาชิวาสะหรือเป็นท่าขาเพราะว่าจริงๆในยูโดอุจิมาตะเนี่ยวิธีการเข้าเนี่ยไม่ได้เข้าด้วยสะโพกครับอุจิมาตะถ้าเข้าตามกาต้าจริงๆเลยก็คือหมุนแล้วสกรูขาเขาขึ้นแล้วก็ทุ่มลงไป ลงซะด้วยแต่ว่าต่อมาพอใช้ไปใช้มาครับอุจิมาตะมันเปลี่ยนสภาพแทนที่จะใช้แค่ขาอย่างเดียวมันดึงเข้ามาให้ติดครึ่งหนึ่งแล้วเป็นยกแล้วก็ดีดขาขึ้นไป มันก็เลยกลายเป็นน้องเล็กของตระกูลกึ่งสะโพกกึ่งขา ซึ่งทำไมถึงเรียกว่ากึ่งสะโพกกึ่งขาอธิบายอย่างรวดเร็วครับคือท่าทุ่มสะโพกที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือฮิปโชหรือองโกชิคือท่าตระกูลโคชิวะสะก็คือเอาสะโพกเข้าไปเต็มๆหนุนแล้วยกขึ้นมาอันนี้คือท่าทุ่มด้วยสะโพกหรือโคชิวะสะแต่ว่าบางทีหรือหลายหลายทีครับเราเข้าไป เอาสะโพกเข้าไปทุ่มคู่ต่อสู้ของเราไม่ยอมครับพอเราเอาสะโพกเข้าไปเต็มไม่ได้มันเลยเป็นแค่ครึ่งเดียวเราเข้าไปได้ครึ่งทางเราเลยเลือกที่จะใช้ขาเข้าไปช่วยไอ้ท่าที่เกิดขึ้นท่าแรกก็คือฮาไรโกชิเพราะว่าสะโพกเข้าไปไม่ได้เราก็เลยเอาขาไปกวาดฮาไรแปลว่ากวาดครับกวาดเข้าไปแล้วก็ทุ่มปั้งแวบที่ต่อมาครับไอ้ฮาเนมาจากไหนครับฮาเนคือ หนึ่งในสี่เทพของโคโดกันอาจารย์โยชิอากิยามาชิตะเนี่ย ก็ได้มันจะยากมากเลยแต่ก็ได้ อาจารย์ยามาชิตะไปสอนประธานาธิบดีรูสเวลล์ที่อเมริกาแล้ว ตอนที่ท่านไปอยู่ที่อเมริกาครับตอนท่านสอนฮาไรโกชิอยู่ไปอยู่มาเข่าแกเจ็บ อันนี้เรื่องจริงเข่าเจ็บก็เลยลองดัดแปลงใหม่ให้กลายเป็นงอเข่าแบบนี้แทนแล้ว ช่วงขาเนี่ยหนุนข้างนี้ขึ้นฮาเนะแปลว่าสปริงหรือกระเด้งแทนที่จะเข้าแล้วกวาดมันเลยกลายเป็นการสปริงดีดข้างนี้ขึ้นตั้งอุ้ยขอโทษหล่นแล้วก็สุดท้ายคืออุจิมาตะที่บอกเมื่อกี้ที่บ้านเราสมัยก่อนใช้เรียกว่าอุจิมาไข่เพราะว่าเวลาเข้าไปยกขาขึ้นมาไม่ต้องเอาขาไปกวาดหรือไปหนุนเลยเล่นที่ขาข้างนี้แทนอุจิว่าด้านในมาตะไม่รู้ครับก็คือ inner thigh ก็คือการตัดไอ้ขาหนีบด้านในขึ้นหลายต่อหลายครั้งมาจบที่ปั้งอย่างนี้ ระวังด้วยแต่ทำให้ถูกต้องครับสะโพกมันติดกันอยู่พอเรายกขาแล้วเหวี่ยงไปข้างหลังจะงัดขาเขาลอยขึ้นอันนี้ได้เป็นอุจิมาตะแต่ปัจจุบันคือเป็นท่าสะโพกไปซะแล้วปุ้งปัง ซึ่งหลายต่อหลายคนก็ยังสับสนฮาเนโงชิกับอุจิมาตะ ดูง่ายๆเลยฮาเนโงชิเล่นงานขานี้ครับดันขานี้ขึ้นมา อุจิมาตะ เล่นงานขาใน ขานี้ขึ้นมา ส่วนสุดท้ายเลยจริงๆอุจิมาไข่